เพลงเพราะฟังสบายมากมายสาระกับรายการสาระบนเส้นเสียงสวทสตูล
ช่วงนี้มาติดตามข้อมูลความรู้เกี่ยวกับการเลือกสมาชิกวุฒิสภากันนะคะคุณผู้ฟังหลังจากที่เราได้ติดตามกันนะคะว่าสมาชิกวุฒิสภาชุดปัจจุบันค่ะจะหมดวาระลงในวันที่ 11 พฤษภาคม 2567 นี้นะคะซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการสร้างความเข้าใจกับประชาชนเกี่ยวกับการเลือกสมาชิกวุฒิสภาในครั้งนี้ซึ่งเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ไทยนะคะที่ใช้ระบบเลือกกันเองจากผู้สมัครรับเลือกใน 20 กลุ่มอาชีพผ่านการเลือก 3 ระดับค่ะคือระดับอำเภอระดับจังหวัดและระดับประเทศโดยประชาชนทั่วไปจะไม่มีสิทธิ์เลือกผู้สมัครนะคะซึ่งสมาชิกวุฒิสภานั้นจะมีหน้าที่และอำนาจในการพิจารณาและการกลั่นกรองกฎหมายพิจารณาและกลั่นกรองพรบอนุมัติพรกแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญควบคุมการบริหารราชการแผ่นดินตั้งกระทู้ถามเปิดอภิปรายทั่วไปในวุฒิสภาหรือที่ประชุมรัฐสภาการตั้งกรรมาธิการต่างๆให้คำแนะนำหรือให้ความเห็นชอบให้บุคคลดำรงตำแหน่งในองค์กรตามรัฐธรรมนูญอย่างเช่นตำแหน่งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญคณะกรรมการการเลือกตั้งผู้ตรวจการแผ่นดินเป็นต้นค่ะซึ่งการสมัครรับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภาในครั้งนี้นะคะก็มีการกำหนดตามไทม์ไลน์คือร่างพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกสมาชิกวุฒิสภาแล้วก็จัดทำร่างแผนการจัดเลือกสมาชิกวุฒิสภาออกมาไทม์ไลน์เป็นอย่างนี้ค่ะ13 พฤษภาคมประกาศสมัครรับเลือกสว9 มิถุนายนการเลือกสวระดับอำเภอ16 มิถุนายนการเลือกสวระดับจังหวัด26 มิถุนายนการเลือกสวระดับประเทศ2 กรกฎาคมประกาศผลการเลือกสวค่ะส่วนขั้นตอนของการเลือกสวแบบเลือกกันเองนี้นะคะซึ่งชุดนี้ที่จะเข้ามาทำงานชุดใหม่เนี่ยจะมีจำนวน200คนเป็นตัวแทนจากกลุ่มอาชีพ20กลุ่มมีวาระดำรงตำแหน่ง5ปีขั้นตอนในการเลือกเป็นอย่างนี้ค่ะการสมัครรับเลือกสวผู้สมัครรับเลือกสามารถเลือกสมัครได้1กลุ่มอาชีพและ1อำเภอเท่านั้นการเลือกสวระดับอำเภอนะคะผู้ที่ได้คะแนนสูงสุด3อันดับแรกของแต่ละกลุ่มจะเป็นผู้ได้รับเลือกระดับอำเภอสำหรับกลุ่มนั้นการเลือกสวระดับจังหวัดค่ะผู้ที่ได้คะแนนสูงสุด2อันดับแรกของแต่ละกลุ่มจะเป็นผู้ได้รับเลือกระดับจังหวัดสำหรับกลุ่มนั้นส่วนการเลือกสวระดับประเทศค่ะผู้ที่ได้คะแนนจากลำดับที่1ถึง10เป็นสวลำดับที่11ถึง15อยู่ในบัญชีสำรองของกลุ่มนั้นค่ะการประกาศผลการเลือกสวนั้นเมื่อกกต.ได้รับรายงานจากผู้อำนวยการการเลือกตั้งระดับประเทศแล้วก็ให้รอไว้ไม่น้อยกว่า5วันเมื่อพ้นกำหนดเวลาดังกล่าวถ้ากกต.เห็นว่าการเลือกนั้นเป็นไปโดยถูกต้องสุจริตและเที่ยงธรรมก็ให้ประกาศผลการเลือกนั้นในราชกิจจานุเบกษานั่นเองนะคะ ในส่วนของผู้สมัครนะคะถ้ารู้อยู่แล้วว่าตัวเองไม่มีสิทธิ์สมัครนะคะแล้วสมัครเข้ารับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภานะคะจะได้รับโทษคือโทษจำคุกตั้งแต่ 1-10 ปีปรับตั้งแต่ 20,000 ถึง 200,000 บาทและให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้ง 20 ปีค่ะปัจจุบันนะคะสวท.สตูลเราได้มีการร่วมผลิตรายการเล่าข่าวสุดสัปดาห์เตรียมการเลือกสมาชิกวุฒิสภา 2567 กับกกต.สตูลด้วยนะคะเพื่อให้คุณผู้ฟังได้ติดตามการเลือกสมาชิกวุฒิสภาให้เป็นไปโดยสุจริตเที่ยงธรรมและชอบด้วยกฎหมายค่ะนายประสิทธิ์เอียดคงผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสตูลและทีมงานนะคะจะร่วมนำเสนอข้อมูลทุกวันศุกร์เวลา 11:10 น.จนถึง 12 น.คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังเพื่อรับความรู้เกี่ยวกับสมาชิกวุฒิสภาการลงสมัครสมาชิกวุฒิสภากลุ่มผู้สมัครวิธีการขั้นตอนการเลือกและการประกาศผลการเลือกสมาชิกวุฒิสภาได้ค่ะ
เพลงเพราะฟังสบายมากมายสาระกับรายการสาระบนเส้นเสียงสวท.สตูล